แป๊ะก๊วยร่วงแล้ว ลูกแป๊ะก๊วย โอ้ยดูดกมากเลย แป๊ะก๊วย แป๊ะก๊วย สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะป้าแป๋วก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ให้ป้าแป๋วมาตามที่ป้าแป๋วโพสต์ลงในชุมชนเนาะ วันนี้ป้าแป๋วมาซื้อกับข้าวค่ะ ดูแปะก๊วยเหลืองละ ซื้อกับข้าวก่อนนะคะ เห็ดมัสตาเกะออกแล้วนะคะ สองดอกนี่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า เยน <laughs> มัสตาเกะ อ่ะ ผักเยอะค่ะ องุ่นไชมัส พวง สี่พันหกร้อยห้าสิบหก เยนพวงหนึ่ง ซื้อกับข้าวก่อนนะคะ กินผัก ผักกาดขาว เอ่อ ปลาสมะ อร่อยนะคะ ปลาสมะช่วงนี้ อืม ตัวอ้วนๆ ปลาอายิ ปลาอายุยังมีอยู่ ซาชิมิ ค่ะ ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว ไปซื้อกับข้าวเสร็จก็แวะไปทำธุระนิดหน่อย ก็กลับมาบ้านนะคะ ทำโน่นทำนี่นะคะ แล้วก็ทำกับข้าวกินข้าวค่ะ <laughs> แป๋วโพสต์ลงไปในเฟซนะคะ แล้วก็ในชุมชนใน YouTube เนาะ ทุกคนก็ให้กำลังใจป้าแป๋วมาแบบโอ้โหเยอะมาก ซึ่งมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากนะคะ ป้าแป๋วว่า คนไม่รู้จักกันไม่เคยเห็นหน้ากันนะคะ แต่สามารถให้กำลังใจกันผ่านการเขียนเป็นข้อความผ่านการพิมพ์ ผ่านการเขียนเป็นตัวอักษร แล้วก็ให้กำลังใจกัน ซึ่งมันเป็นกำลังใจที่ป้าแป๋วคิดว่ามันมหัศจรรย์ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลย ปกติแล้วนะคะป้าแป๋วจะไม่ชอบทำคลิปที่มันเป็นดราม่า เพราะว่าป้าแป๋วคิดว่าการที่ทำอะไรที่มันเป็นดราม่าขึ้นมานะคะ มันจะทำให้คนเขาดูแล้วไม่สบายใจนะคะ เราก็พลอยไม่สบายใจไปด้วยนะคะ ส่วนมากถ้าใครติดตามป้าแป๋วมานะคะ ก็จะก็จะรู้เนาะป้าแป๋วไม่ค่อยจะทำคลิปที่มันเป็นดราม่าที่มันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> ที่ไม่สบายใจอะค่ะ ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมีคลิปค่ะ ค่ะก็นั่นแหละป้าแป๋วก็ขอขอบคุณจริงๆค่ะกำลังใจทั้งทางเฟซทั้งทาง YouTube แบบโอ้โหล้น มันเป็นกำลังใจที่มหัศจรรย์ว่ามันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มันเป็นสิ่งที่ทำให้ป้าแป๋วแบบที่มีพลัง มันเป็นสิ่งที่มีกำลังใจที่บอกไม่ถูกนะคะกำลังใจแต่ละกำลังใจที่ให้ป้าแป๋วมานะคะ ก็ต่างคนต่างก็ให้กำลังใจไปหลายอย่างหลายแนวนะคะ แนะนำวิธีอย่างโน้นแนะนำวิธีอย่างนี้ป้าแป๋วอย่างนี้สิคะอย่างโน้นสิคะไปเที่ยวนะคะ กินของอร่อยอร่อยไปโน่นไปนี่ทำโน่นทำนี่นะคะป้าแป๋วก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับคำแนะนำหลายๆคนหลายๆอย่างหลายๆคำแนะนำเนาะบางคนก็บอกเลี้ยงน้องหมาเลี้ยงน้องแมว คือป้าแป๋วเอ่อเลี้ยงเคยเลี้ยงมาแล้วค่ะ เคยเลี้ยงน้องหมามาแล้วเขาเสียไปโอจังร้องไห้อยู่เป็นอาทิตย์นะคะ จากน้องหมาเสียไปแล้วทีนี้พอมาถึงจุดนี้แล้วป้าแป๋วอยากจะเลี้ยงไม่อยากจะเลี้ยงค่ะ แต่พอมาคิดอีกทีนะคะ คือน้องหมานี้นะคะ หรือว่าน้องแมวเขาก็เป็นเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะคะ ก็เหมือนกับคน ถ้าเราเอามาเลี้ยงนะคะ มารับผิดชอบนะคะ เราก็จะไม่มีเวลา เราก็ต้องให้เวลาเขาเต็มที่อย่างสมมติป้าแป๋วตอนนี้อยู่คนเดียวนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเกิดอ่ามีธุระด่วนกระทันหันจะไปโน่นจะไปนี่ไปไทยกระทันหันนะคะ หรือจะไปโน่นไปซื้อกับข้าวกระทันหันไปโน่นไปนี่กระทันหันนะคะ เราทิ้งเขาไว้นะคะ เราก็เป็นห่วง ถึงจะเอาเขาไปฝากไว้ที่โรงแรมน้องหมาน้องแมว หรือที่ไหนก็ได้ที่เขารับฝากนะคะป้าแป๋วก็เคยทำค่ะ เราก็เป็นห่วงเขาอยู่ดีค่ะ มันเป็นภาระนะคะ เป็นภาระที่ใหญ่อยู่เหมือนกันนะป้าแป๋วก็เลยตัดสินใจว่าไม่ไม่เลี้ยงดีกว่า อยู่อยู่แบบนี้ค่ะ อยู่คนเดียว ปกติอยู่คนเดียวที่ญี่ปุ่นที่ปกติอยู่นะคะป้าแป๋วก็อยู่ได้ค่ะอยู่ เพราะว่าป้าแป๋วขอบอกตรงๆเลยนะคะว่าเพื่อนบ้านของป้าแป๋วทุกคนนะคะ ที่อยู่ที่อยู่รอบข้างป้าแป๋วเนี่ย ที่อย่างที่เห็นในที่ป้าแป๋วทำคลิปแต่ละคนละคนเนี่ยค่ะเขาไม่เคยคิดว่าป้าแป๋วเป็นคนต่างชาติเลยนะคะ เขาคิดว่าป้าแป๋วก็เป็นคนญี่ปุ่นคนหนึ่งเหมือนกัน ให้เกียรติเหมือนเหมือนคนญี่ปุ่นทั่วๆไปที่อยู่ในนี้ค่ะ เหมือนเหมือนกันเลย มีกิจกรรมในหมู่บ้านนะคะป้าแป๋วก็ไปทำกิจกรรมในหมู่บ้านป้าแป๋วเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่เฉยๆนะคะ เห็นไหมคะปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้นะคะ มีกิจกรรมกับชาวบ้านป้าแป๋วก็ไปกิจกรรมที่ป้าแป๋วทำคลิปลงไปนั่นนะคะ คือส่วนหนึ่งนะคะ แล้วไม่ได้ถ่ายก็อีกส่วนหนึ่งคือเยอะนะคะ ในกลุ่มหมู่บ้านของเราก็จะมีชมรมกิจกรรม ผู้สูงวัยกิจกรรมของกลุ่มแม่บ้านนะคะป้าแป๋วก็ไปค่ะไปบางส่วนป้าแป๋วก็ถ่ายลงในใน YouTube ก็มีนะคะ มีคลิปป้าแป๋วทำเป็นรวมไว้ใน playlist นะคะ ถ้าใครอยากจะแวะไปดูก็แวะไปดูได้ค่ะ กิจกรรมโน่นนี่นั่นป้าแป๋วไปค่ะ ไปกับซาโนซังไปกับเพื่อนป้าแป๋วที่ที่เห็นใน YouTube เพื่อนข้างบ้านโน่นนี่นั่นนะคะ ไป เพราะว่าป้าแป๋วเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรม เป็นคนที่แบบ ชอบคุยชอบแลกเปลี่ยนความรู้นะคะ ไม่ชอบอยู่เฉยๆค่ะ อยู่ตรงเนี้ย เพราะเป็นเป็นเป็นบ้านเป็นสิ่งมันเป็นสิ่งที่เราเลือกเนาะเราอยู่กับโอจังมามันเป็นบ้านของเราไงคะ เราเลือกเมื่อโอจังเสียไปนะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีจากค่ะ โอจังไม่จากป้าแป๋วไปก่อนนะป้าแป๋วก็อาจจะจากโอจังไปก่อนนะคะ แต่นี่โอจังจากป้าแป๋วไป นะคะ ตั้งแต่โอจังเสียไปป้าแป๋วก็พยายามทำใจพยายามทำใจมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จะถามว่าลืมไหมมันไม่มีลืมอะค่ะมันอยู่ในใจมันอยู่ในใจตลอดเวลาค่ะ ไม่เคยลืมได้เราก็ต้องพยายามนะคะ เพราะว่าอย่างไงรอยังไงโอจังก็ไม่กลับมาป้าแป๋วก็อยู่เหมือนกับคนญี่ปุ่นเขาอยู่กันทั่วไป ชมรมคนสูงอายุอย่างนี้ใช่ไหมคะอย่างซาโนซังแกเป็นหัวหน้าชมรมอย่างเงี้ยป้าแป๋วก็ไปค่ะ ไปคุยกับคนแก่บางคนอายุแปดสิบปีนะคะ ป่วยนะคะ ก็ไปโรงพยาบาลเองโน่นนี่นั่นก็เยอะแยะนะคะ เราก็ไปคุยไปให้กำลังใจกันโน่นนี่นั่นกิจกรรมที่ป้าแป๋วทำคือแบบค่อนข้างก็จะเยอะอยู่เพราะ มีไปดูคอนเสิร์ตก็ไปดูค่ะนี่เดี๋ยวคอนเสิร์ตก็เดือนหน้านี่เป็นคอนเสิร์ตของคนไทยมามาที่นี่นะเป็นคอนเสิร์ตวงที่เขามาเล่นพิณเล่นอะไรป้าแป๋วก็จองตั๋วแล้ว นะคะ เราก็สามารถอยู่อยู่ได้ในระดับหนึ่งนะคะ บางคนก็บอกว่าเอ้าแล้วทำไมป้าแป๋วไม่กลับเมืองไทย ถามว่าจะกลับไหมมันก็ต้องกลับเลยค่ะ แต่คงไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ป้าแป๋วก็อยากจะอยู่ อยู่ในในที่ที่มันเป็นที่ของเรานะคะ ที่คนที่เรารักและเป็นที่ที่ของเรา ก่อนนะคะ เราอยู่ที่ไหนเราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะเรากลับไปเมืองไทยเราก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันค่ะ ยิ่งป้าแป๋วอยู่ต่างประเทศอยู่ญี่ปุ่นนานเนาะกลับไปเมืองไทยเราก็ไม่ค่อยคุ้นคุ้นเคยค่ะ อย่างเราจะไปหาหมอคือป้าแป๋วเป็นโรคมีโรคประจำตัวค่ะ คือเป็นความดัน ตอนนี้หมอญี่ปุ่นก็ดูแลป้าแป๋วอยู่นะคะ จากก็ดีขึ้นเยอะค่ะ จากวันหนึ่งป้าแป๋วกินยาเช้าสามเม็ดเย็นสามเม็ดตอนนี้นะคะ เหลือกินเช้าอย่างเดียวสองเม็ดแล้วค่ะ ยาความดันของป้าแป๋วเราก็ ปรับทำตามคำแนะนำของหมอทำยังไงโน่นนี่นั่นใช่ไหมให้มันดีขึ้นจนป้าแป๋วตอนนี้เหลือกินตอนเช้าอย่างเดียวสองเม็ดค่ะจากหกเม็ดเหลือกินยาสองเม็ดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันมันก็จะต้องมีที่มาที่ไปเนาะอย่างเราอยู่ญี่ปุ่นเราก็ต้องดูแลตัวเองกลับไปเมืองไทยก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนกันอยู่ที่ไหนก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะ ส่วนบางคนก็ถามว่าเอ้าทำไมไม่เอาลูกเอาหลานมาอยู่ด้วยลูกหลานพี่น้องทุกคนเขาก็มีหน้าที่ของเขาค่ะ นะคะเขาก็มีหน้าที่ของเขาอยู่ที่เมืองไทยเรียนที่เมืองไทยทำงงทำงานกันอะไรกันที่เมืองไทยนะคะมันก็ไม่ง่ายนะคะที่จะมาที่นี่พ่อแม่เขาก็ไม่ให้มาเนาะเขาก็ไม่อยากให้ลูกเขาห่างใช่ไหมคะเขาก็แต่ละคนก็มีหน้าที่ของใครของมันอยู่อยู่ที่เมืองไทยเนาะมันทุกสิ่งทุกอย่างมันมันอะไรมันคือมันมันมันไม่ได้ง่ายไปหมดนะคะแต่ป้าแป๋วก็อยู่ในจุดจุดนี้อยู่อยู่ได้ค่ะแป๋วก็คิดว่าอยู่ในตรงนี้จุดจุดนี้ในขณะที่เรายังแข็งแรงอยู่นะคะป้าแป๋วเป็นคนที่ไม่ค่อยป่วยนะไม่ป่วย ป้าแป๋วป่วยครั้งสุดท้ายตอนป้าแป๋วกลับเมืองไทยป้าแป๋วเป็นโควิดนะคะจากนั้นมาป้าแป๋วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยป่วยเอาเอาจริงๆ <laughs> นอกจากโรคประจำตัวป้าแป๋วที่เป็นความดันเนี่ยเป็นไข้หวัดนิดๆหน่อยๆปวดหัวเวียนหัวอะไรนี่คือไม่ค่อยมีค่ะไม่ค่อยเป็น นะคะ แล้วก็ป้าแป๋วชอบแบบออกกำลังกายเห็นไหมป้าแป๋วก็เดินก็นั่นแหละค่ะมันก็มีได้หลายอย่างได้หลายคนที่แนะนำป้าแป๋วมาป้าแป๋วก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ นั่นค่ะป้าแป๋วก็คิดอยู่นะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยค่ะบางทีมันก็คล้ายๆกับ อะไรดีอะ เอาให้มองเห็นภาพเลยนะ เอาให้มองเห็นภาพ เป็นล้อรถยนต์ดีไหม <laughs> ล้อรถยนต์นี่นะคะ ต่อให้เราสูบลมเข้าไปให้มันเต็มขนาดไหนนะคะมันก็จะต้องมีวันแฟบ ใช่ไหมคะ มันก็ต้องมีวันแฟบล้อแฟบเราจะทำยังไงคะเราก็ต้องเติมลม ถ้าเราไม่เติมลมใช่ไหม รถก็จะขับเคลื่อนไปไม่ได้ก็จะวิ่งต่อไปไม่ได้ หลับตานะคะ คิดภาพออกไหม ก็เหมือนกันค่ะ แล้วบางคนก็อาจจะถามนะคะว่าเอ้าทำไมป้าแป๋วไม่สูบล่ะคะจะได้วิ่งได้ต่อไป สูบอยู่ค่ะ <laughs> แต่ลืมดูว่า ล้อรถป้าแป๋วมันรั่ว ลมมันรั่วสูบเข้าไปแล้วมันก็รั่วออก นะคะ เข้าใจไหมคะที่เรายังมีโอจังอยู่เนาะ เราก็ยังหันหน้ามาคุยกับคนที่อยู่ข้างๆเราได้อย่างโอจัง ปัญหาอะไรก็ปรึกษากันแล้วมันก็ช่วยแก้ไขปัญหา นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะเราก็ต้องอยู่คนเดียว คิดคนเดียวตัดสินใจคนเดียวทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันจะต้องจัดการด้วยตัวของเราเองด้วยตัวคนเดียว แต่อันนั้นนะคะมันไม่ได้มีปัญหากับป้าแป๋วเลยค่ะป้าแป๋วขอขอชมตัวเองหน่อยนะคะป้าแป๋วเป็นคนที่เข้มแข็งคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ จากเหตุการณ์อะไรต่ออะไรที่มันผ่านๆมาเยอะจนมาถึงปัจจุบันอายุ ตอนนี้นะคะแซยิดนี่นะแล้วนะคะตอนนี้ป้าแป๋วเนี่ยก็เจออะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะป้าแป๋วก็คิดว่าเป็นคนสตรองคนหนึ่งเหมือนกันแต่ก็นั่นนะคะ ก็เปรียบเหมือนกับยางรถยนต์ที่ป้าแป๋วเล่าให้ฟังเนาะต่อให้เราสูบลมเข้าไปเต็มขนาดไหนนะคะ มันสักวันหนึ่งมันก็ต้องมีวันที่ยางรถยนต์ที่มันแฟบเนาะ นั่นเลยค่ะครัวของป้าแป๋วนี่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะแต่ก่อนพ่อป้าแป๋วยังไม่เสียเราก็มีหัวเรือใหญ่นะคะคือพ่อของป้าแป๋ว พ่อของป้าแป๋วก็เสียไปเจ็ดปีแล้วค่ะเจ็ดปีแล้วพ่อของป้าแป๋วนี่นะคะจะปลูกฝังให้ลูกๆหลานๆนี่นะคะรักกันนะคะมีความรักกันและมีความอบอุ่นตั้งแต่เด็กเลยนะคะมีความสนิทกัน ลูกหลานนะคะพี่น้องนี่คือจะสนิทกันตั้งแต่เด็กเลยนี่คือความปลูกฝังของของพ่อของป้าแป๋วนะคะพ่อของป้าแป๋วจะพูดบ่อยมากเลยคำนี้ลูกอย่าทิ้งกันนะ เป็นพี่น้องกันดูแลกันอย่าทิ้งกันนะลูก ลูกหลานนะคะในครอบครัวของป้าแป๋ว จำกันได้ทุกคนค่ะ จำฝังใจกันได้ทุกคน ฉะนั้นแล้วนะคะในครอบครัวของป้าแป๋วนี้ก็จะเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะพี่น้องลูกหลานจะตุ้มโฮมตุ้มโฮมนี่คือเป็นภาษาอีสานนะคะคือสามัคคีกันนะคะมีกิจกรรมอะไรก็จะมาไม่ว่าจะกิจกรรมวันพ่อกิจกรรมสงกรานต์อะไรต่ออะไรอย่างนี้ค่ะที่เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยนะคะลูกหลานจะมาตุ้มโฮมกันนะคะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นจากการปลูกฝังของหัวเรือใหญ่คือพ่อของป้าแป๋วนะคะ จากนั้นมาพ่อเสียเสียไปพ่อป้าแป๋วก็เสียเนาะเสียไป หัวเรือใหญ่ไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มจะค่อยๆห่างไปแต่ทุกวันนี้ป้าแป๋วแม่ของป้าแป๋วก็ยังอยู่นะคะแม่เก้าสิบหกปีแล้วค่ะแม่ป้าแป๋วก็แข็งแรงอยู่ จะว่าแข็งแรงเต็มร้อยก็ไม่ได้เต็มร้อยค่ะแต่ก็ยังแข็งแรงกินข้าวได้อร่อยพูดได้แจ้วแจ้วแจ้วอยู่ค่ะ นะคะ ค่ะก็นั่นแหละมันก็เลยครอบครัวใหญ่นะคะก็มันก็จะมีปัญหาจุกจิกโน่นนี่นั่นมาเยอะแยะมากมายป้าแป๋วมีความรู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ป้าแป๋ว มีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆเหนื่อยแบบกับหลายๆอย่าง ตอนนี้นะคะครอบครัวของป้าแป๋ว มีคนป่วยจากโรคร้ายอยู่สองคน คนแรกนี่คือเป็นมาหลายปีแล้วค่ะเป็นมาหลายปีแล้วรักษาไม่หายก็เป็นขั้นเป็นระยะที่ เป็นระยะสุดท้ายเนาะก็ไม่หาย แล้วก็ หมดกำลังใจที่จะรักษานะคะ คนหนึ่งนะคะ หมดกำลังใจที่จะรักษาแบบหมอไม่ผ่าตัดให้แล้วนะคะ ทีนี้เรานะคะ ในครอบครัวพี่น้องทุกคนก็พยายาม ที่จะให้กำลังใจเขาพยายามดึงเขาขึ้นมาให้เขามาต่อสู้ต่อไปจนจนจนที่สุดให้มันที่สุดนะคะ ให้เขาต่อสู้ให้เขามีกำลังใจเราก็ช่วยกันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะขอให้เขาได้มีกำลังใจขึ้นมาต่อสู้รักษาต่อไปไปให้มันสุดนะคะ แล้วอีกคนหนึ่งนะคะ ก็เป็นเพิ่งจะรู้เมื่อปีนี้แหละค่ะ แต่ก็เป็นระยะระยะสุดท้ายเหมือนกันค่ะ ก็อาการก็ก็ค่อนข้างจะหนักอยู่เหมือนกัน ให้ยาเคมีบำบัดก็เกิดอาการแพ้ แพ้หลายอย่างทรมานเห็นแล้วว่าแป๋วคนในครอบครัวที่แบบ คือเห็นแล้วมันมันทรมาน แต่ถ้าสมมุติว่านะคะ แต่คนนี้นะคะ คนที่เป็นที่เป็นล่าสุดเนี่ย จะเป็นคนไข้ที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเอง คือคนดูแลรอบข้างครอบครัวก็จะเหนื่อยกันหน่อยค่ะ เหนื่อย เหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างที่คนไข้ที่แบบแบบคือคือมันมันมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟในครอบครัวค่ะ ว่าแป๋วก็ขอคุยให้ฟังแบบเท่าที่จะคุยให้ได้เนาะแต่ก็อยากจะมาคุยให้ทุกคนฟัง เพราะว่าได้กำลังใจจากทุกคนเราก็เราเราในครอบครัวก็พยายามกันทุกคนนะคะ ที่จะทำอะไรก็ได้ให้ให้มันดีขึ้นนะคะ ให้มันดีขึ้น ให้เขาได้มาตั้งใจรักษาตัว แล้วก็ไปให้มันสุดๆ ไปให้มันสุดๆนะคะ ให้เขาได้แข็งแรง อย่างน้อยก็ยังก็ยังดีค่ะ ที่อยากให้เขามีกำลังใจอะค่ะ อยากให้เขามีกำลังใจ แล้วก็ใส่ใจกับคนรอบข้างนะคะ ใส่ใจกับคนรอบข้างแล้วก็แคร์ในความรู้สึกของคนอื่น เอาง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรมากเลย ทฤษฎีง่ายๆเลยค่ะ ผิดขอโทษนะคะ ได้รับขอบคุณ นี่คือง่ายๆเลย นี่คือง่ายๆเลยค่ะป้าแป๋วกลับไปเมืองไทยนะคะป้าแป๋วสอนลูกสองหลานอยู่ตลอดเลยนะคะ ผิดนะคะ ขอโทษ เมื่อได้รับก็ขอบคุณนะคะ มันมันเป็นมันเป็นวิธีการที่แบบคือแบบแบบง่ายๆแบบง่ายๆ แต่มันได้อะไรมาเยอะนะคะกับแค่สองอย่างแค่นี้เองค่ะ จริงๆค่ะป้าแป๋วขอบอก แต่บางคนก็ไม่รับรู้ไม่ทำถ้าเราแคร์ความรู้สึกของคนอื่นได้นี่นะคะ ชีวิตเรามันก็จะมีรอยยิ้มค่ะ มันจะมีรอยยิ้ม เพราะว่าหนึ่งความรู้สึกของเราอะค่ะเราก็ต้องคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นล่ะ ใช่ไหมนั่นแหละค่ะป้าแป๋วมันก็รู้สึกเหนื่อยจริงๆค่ะ เมื่อวานนี้ป้าแป๋วก็เลยโพสต์ไป โพสต์ไปทั้งในเฟซแล้วก็ในชุมชนของ YouTube ได้กำลังใจแบบเยอะมาก ในเฟซก็เยอะค่ะ ป้าแป๋วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณกำลังใจจากการที่ไม่เคยรู้จักกัน ไม่เคยเห็นหน้ากันเลย แต่เป็นกำลังใจที่มหัศจรรย์ค่ะ มันเป็นกำลังใจที่มหัศจรรย์ เป็นกำลังใจที่ส่งมานะคะ จากการเขียนเป็นตัวหนังสือ เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร <laughs> นะคะ มันมันมหัศจรรย์ค่ะป้าแป๋วขอขอบคุณมากๆป้าแป๋วรู้สึกดี รู้สึกดีขึ้นเยอะ แล้วทีนี้ปัญหาที่ทุกวันนี้เราก็ครอบครัวเราก็ช่วยกันแก้ไขอยู่ค่ะ ก็พยายามช่วยกันแก้ไขแต่ทำไมเหนื่อยแล้ว คือมันเป็นปัญหาที่มันอะไรหลายๆอย่างสะสมมาเยอะหลายปีหลายหลายปีเป็นสิบสิบปีค่ะ มันสะสมมาเรื่อยๆ โน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่นหลายๆอย่าง คือมันมันมันสะสมค่ะป้าแป๋วบอกไม่ถูกแล้วมันก็เลย <laughs> มันก็เลยเป็นล้อรถยนต์นะคะ ที่ที่ลมมันแฟบค่ะ <laughs> เข้าใจไหมคะ แล้วแล้วก็จะบอกไปป้าแป๋วไปสูบลมใช่ไหมเดี๋ยวป้าแป๋วจะไปปะยางก่อนนะคะ ไปปะยางก่อนค่อยสูบนะคะ ลมมันถึงจะอยู่นะคะ <laughs> ลืมดูค่ะ ว่ายางรถยนต์มันรั่วนะคะ สูบเข้าไป <laughs> มันก็รั่วออกหมดค่ะ <laughs> มันก็เป็นเรื่องไม่สบายใจหลายๆอย่างภายในในครอบครัวเรานี่แหละค่ะ ซึ่งมันเป็นปัญหาในครอบครัวมันก็เป็นปัญหาเซนซิทีฟเนาะ ครอบครัวป้าแป๋วตอนนี้ก็ช่วยกันอยู่นะคะ เพื่อที่จะดึงคนทั้งสองคนนี้นะคะ มาดูแลตัวเอง มารักษาตัวเอง มาให้ความร่วมมือในการรักษาตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้ จะได้ต่อ ต่อเอ่ออยู่ได้นานขึ้นไปหน่อยนะคะ ไม่มากก็น้อย หรือว่าหายมันก็อาจจะยากอยู่ แต่ว่าทุกคนให้กำลังใจค่ะ ทุกคนให้กำลังใจ ให้กำลังใจกันก็พยายามกันอยู่นะคะ ตอนนี้คือคนในครอบครัวเนาะป่วยแบบนี้มาพร้อมๆกัน หันไปทางไหนก็สภาพหันไปทางนี้ก็ใช่ไหมคะ มันก็ป้าแป๋วก็เห็นทุกวันเนาะ เห็นทุกวันอาการโน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่น มันก็ทำให้เราแบบแบบมันมีความรู้สึกแบบเศร้าแล้วเหนื่อยเหนื่อยจากหลายๆอย่างค่ะหลายๆอย่างสะสมมาเป็นสิบสิบปีโน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่นเนาะป้าแป๋วก็มาคุยให้ฟังได้พอประมาณนี้ค่ะ ที่มาคุยก็คือจะมาขอบคุณกำลังใจค่ะป้าแป๋วก็จะสู้ต่อไปค่ะป้าแป๋วก็จะสู้ต่อไป ก็หวังว่าคนในครอบครัวของป้าแป๋วที่ไม่สบายอยู่ตอนนี้ เขาจะมีพลังและมีกำลังใจ ที่จะให้ความร่วมมือกับเราดูแลตัวเอง ดูแลตัวของเขาเอง ให้ดีขึ้น เราก็หวังมานั่งคุยกันบ้างเพราะว่าบางคนก็เห็นป้าแป๋วโพสต์ไปอย่างนั้นก็คิดเอ้าป้าแป๋วเป็นอะไรไหมก็ให้คำแนะนำป้าแป๋วมาหลายๆอย่างทำโน่นไหมทำนี่ไหมป้าแป๋วก็เลยมาเล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟังค่ะโอเคค่ะสุดท้ายนี้ป้าแป๋วก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะขอบคุณสิ่งดีๆนะคะที่สื่อมาจากการเขียนเป็นข้อความหรือพิมพ์เป็นข้อความนะคะมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากค่ะขอบคุณค่ะ